ธัมมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทะสัตตาปรชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมาสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ สมเด็จพระปรเมนทรธรรมิกมหาราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้จะรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในปัณฑิตกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี ถ้ารับพระราชทานถวายวิสัชนาไป มิได้ต้องตามโวหารอรรถาธิบาย ในพระธรรมเทศนาณบทใดบทหนึ่งก็ดี ขอพระเมตตาคุณ พระกรุณาคุณ และพระขันติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานอภัยแก่อาตมะ ผู้มีสติปัญญาน้อย ขอถวายพระพร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ดิเทธัมเมจโยอัตโท โยจัตโทสัมปรายิโก อัฏฐาภิสมยาทีโร ปันดิโตติปวุจจติติ บัดนี้จะรับพระราชทานถวายวิสัชนา พระธรรมเทศนา ในปัณฑิตกถา สนองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี อนุรูปแก่พระราชกุศลบุญญราศีทักษิณานุปทานกิจ อันสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานแก่การบำเพ็ญกุศล ซึ่งคณะวัดบวรนิเวศวิหาร พร้อมด้วยคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ พร้อมใจกันจัดอุทิศถวาย เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เนื่องในอภิรักขิตสมัยปีที่สิบ นับแต่วาระสิ้นพระชนม์ ด้วยพระราชหฤทัยมั่นในพระกตัญญูกตเวทิตาธรรม และพระอปจายนธรรม ต่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ผู้มีพระคุณานุคุณ ต่อบวรพุทธศาสนา มหาจักรีบรมราชวงศ์ ตลอดจนประเทศชาติ และประชาชนเป็นอเนกปริยาย การบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวาย แก่ท่านผู้มีอุปการะคุณเช่นนี้ ถือว่าเป็นแบบอย่างอันดี ของพุทธศาสนิกชน ควรตั้งตนดำเนินให้เหมาะสมตามสมัยนิยม เพื่อแสดงถึงความเป็นคนมีความกตัญญูกตเวที สมดังในแห่งพระบาลีที่ว่า นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา แปลความว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ดังนี้ คนดีนั้นคือคนที่เต็มอยู่ด้วยคุณธรรม และเปี่ยมด้วยคุณงามความดี มีความดีเป็นหลัก และเป็นฐานที่มั่นคง หลักดีคือมีวิชาดีและความรู้งาม ส่วนฐานดีคือจรรยาดีและมีคุณธรรม พระเจดีย์ใหญ่ ได้อาศัยหลักดีและฐานดี จึงมีสภาพมั่นคงและตั้งอยู่ได้ยาวนาน ต้นไม้สูงก็เช่นกัน ต้องมีหลักและมีฐานที่มั่นคง จึงจะตั้งตรงอยู่ได้นาน แก่นของลำต้นคือหลัก รากของต้นไม้คือฐาน ยิ่งต้นไม้ใหญ่และสูงมากเท่าไร ยิ่งต้องอาศัยหลักดีและฐานที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น แม้คนเราก็เช่นกัน จะตั้งตัว และรักษาตนอยู่ได้ ต้องอาศัยหลักอาศัยฐาน คือต้องมีวิชาดีเป็นหลัก และมีจรรยาดีเป็นฐาน คนที่มีหลักดีและฐานดี จะสามารถตั้งตัวได้ดี มีหลักวิธีในการเลี้ยงชีวิต ประกอบกิจในหลักของคุณธรรม ดังนั้นเหล่าบัณฑิตหรือคนดี ท่านจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีทั้งหลักดีและฐานดี หรือจะกล่าวว่าเป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรมก็ได้ คนเช่นนี้เมื่อยังอยู่ในโลกนี้ก็ชื่อว่าอยู่เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ตน และประโยชน์ท่าน เมื่อตายจากกันก็ชื่อว่าตายดี เพราะมีสุคติเป็นไปในเบื้องหน้า แม้แต่กระดูกก็ยังได้ชื่อว่าเป็นของดี เพราะมีคนนิยมนำไปบูชา เป็นบ่อเกิดแห่งกุศลแก่คนผู้แสดงสัมมาคารวตา ควรแก่การทัศนาตามแบบแห่งคนดี แจกเช่นกับพระอัฐิของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ที่พระบาทสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ ได้ทรงยกย่องในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสถาปนาพระอัฐิ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ด้วยอนุสรณ์ถึงพระคุณานุคุณ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น ได้ทรงสร้างไว้ สมตามในแห่งพระบาลีพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นบทอุเทศในเบื้องต้นนั้นว่า ดิเทธัมเมจโยอัตโท โยจัตโทสัมปรายิโก อัฏฐาภิสมยาทีโร ปันดิโตติปวุจจติ แปลความว่า ธีรชนคนดี ท่านเรียกว่าเป็นบัณฑิต เพราะยึดประโยชน์ในทิฏฐธรรมและประโยชน์ในสัมปรายภพไว้ได้ หมายความว่า ผู้มีปัญญาร่อมรู้จักประโยชน์สองอย่าง คือประโยชน์ในปัจจุบัน อันเป็นหลักฐานที่ทำให้บันดาลความสำเร็จ เกิดแก่ผู้ดำเนินชีวิต ด้วยตั้งจิตในทางที่ชอบ ประกอบกายในทางที่เหมาะสม ก็จะเป็นผู้อุดมไปด้วยทรัพย์สมบัติ และสิ่งอำนวยความสะดวกนานาประการ อันได้ชื่อว่ามีหลักฐานชีวิตที่มั่นคง ก็คือประโยชน์ในปัจจุบัน เพราะก่อความสุขให้เกิดแก่ชีวิตได้ในปัจจุบัน ส่วนประโยชน์ในภายภาคหน้านั้น คือการใช้สิ่งที่เป็นหลักฐานที่มีอยู่นั่นเอง ไปทำประโยชน์ โดยใช้หลักธรรมคือศรัทธาเป็นตัวนำ ทำความดีต่างๆ แล้ววางปัญญาไว้คอยกำกับ จะได้ทราบชัดในสิ่งที่ดีที่ควร ประมวลหลักปฏิบัติไม่ขัดกับหลักคำสอนของพระพุทธองค์ ผู้ที่ดำรงตนอยู่ในหลักธรรมมีศรัทธาเป็นต้นนี้ ชื่อว่าผู้ดำเนินวิธีที่จะทำให้ประโยชน์ภายภาคหน้าเกิดมี อันเป็นวิถีที่จะนำความสุขเกิดขึ้น กับผู้ที่มีหลักธรรมในการดำเนินชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัย ใครก็ตามที่มีหลักฐานชีวิตที่มั่นคง และมีหลักธรรมที่คงอยู่ไม่ผันแปร เรียกได้แน่ๆว่าเป็นบัณฑิตในทางพระพุทธศาสนา เพราะมีปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถในการแก้ปัญหาต่างๆได้ทันที เหมือนดังเช่นพระมโหสถบัณฑิต ใช้ปัญญาพินิจแก้ปัญหาได้อย่างน่าอัศจรรย์ อย่างเช่นการแก้ปัญหาในหัวข้อว่าการหุงข้าว ดังมีใจความดังต่อไปนี้ วันหนึ่ง พระราชาทรงดำริว่า เราจะทดลองปัญญาของมโหสถ จึงได้ส่งข่าวไปถึงชาวบ้านปาจีนยวมัชคาม เพื่อขอให้ชาวบ้านหุงข้าวเปรี้ยวมาถวาย แต่ต้องหุงประกอบด้วยองค์แปดประการ องค์แปดประการนั้นก็คือ หนึ่ง อย่าหุงด้วยข้าวสาร สอง อย่าหุงด้วยน้ำ สาม อย่าหุงด้วยหม้อข้าว สี่ อย่าหุงด้วยเตาหุงข้าว ห้า อย่าหุงด้วยไฟ หก อย่าหุงด้วยฟืน เจ็ด อย่าให้หญิงหรือชายยกมา แปด อย่านำมาส่งโดยทาง ถ้าชาวบ้านทำไม่ได้จะถูกปรับ หนึ่งพัน กหาปณะ พวกชาวบ้านไม่รู้วิธีปรุงข้าวตามที่พระราชาต้องการ จึงแจ้งความนั้นแก่มโหสถบัณฑิต มโหสถบัณฑิตพอได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวชี้แจงวิธีหุงข้าวตามที่พระราชาทรงประสงค์ ด้วยองค์แปดประการคือ หนึ่ง ข้อที่ว่าอย่าหุงด้วยข้าวสาร แก้ด้วยการให้หุงด้วยปลายข้าว สอง ข้อที่ว่าอย่าหุงด้วยน้ำ แก้ด้วยการให้หุงด้วยน้ำค้าง สาม ข้อที่ว่าอย่าหุงด้วยหม้อข้าว แก้ด้วยการหุงด้วยภาชนะดินใหม่ สี่ ข้อที่ว่าอย่าหุงด้วยเตาหุงข้าว แก้ด้วยการให้ตอกตอไม้ตั้งภาชนะหุง ห้า ข้อที่ว่าอย่าหุงด้วยไฟ แก้ด้วยการให้หุงด้วยไฟที่สีกันเกิดขึ้น หก ข้อที่ว่าอย่าหุงด้วยฟืน แก้ด้วยการให้หุงด้วยใบไม้ เจ็ด ข้อที่ว่า อย่าให้หญิงหรือชายยกมา แก้ด้วยการให้บัณฑะยกมา แปด ข้อที่ว่า อย่านำมาส่งโดยทาง แก้ด้วยการนำไปโดยทางน้อยละทางใหญ่เสีย พวกชาวบ้านหุงข้าวตามวิธีที่มโหสถบัณฑิตบอก เสร็จแล้วส่งไปถวายพระราชา ทำให้พระราชาพอพระทัยในการแก้ปัญหาของมโหสถบัณฑิตเป็นอย่างยิ่ง นี้คือตัวอย่างแห่งการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาที่ชาญฉลาด และเป็นการประกาศให้ปวงชนได้รู้ว่า ผู้มีปัญญาจะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกโอกาส ส่วนคนไม่ฉลาดแม้มีโอกาสก็ไม่อาจจะแก้ปัญหา เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรพระองค์นั้น ทรงเป็นผู้ประกอบด้วยพระปัญญาที่ล้ำเลิศประเสริฐยิ่ง ไม่หยุดนิ่งในการศึกษา ทรงมีพระอัธยาศัยใฝ่เรียนใฝ่รู้ในด้านภาษาต่างๆ สามารถใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี พระองค์เป็นพระมหาเถระที่ทรงภูมิธรรม ทางด้านปริยัติและด้านปฏิบัติ ทรงศึกษาหาความรู้ทั้งคดีโลกและคดีธรรม เป็นเหตุให้ทรงมีทัศนะ ก้าวไกล ทันต่อเหตุการณ์บ้านเมือง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการสั่งสอน และเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เป็นเหตุให้ทรงนิพนธ์หนังสือทางพระพุทธศาสนาได้อย่างสมสมัย เหมาะแก่บุคคลและสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน พระองค์นั้นทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนา ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกประการ นับได้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหาเถระ ที่ทรงเพียบพร้อมด้วยอัตตสมบัติ และปรหิตปฏิบัติ อีกทั้งทรงเป็นครุฐานียบุคคลของชาติ ทั้งในด้านพุทธจักรและอาณาจักร นับได้ว่าพระองค์เป็นปูชนียบุคคล ควรแก่การเคารพบูชาของบรรดาศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่า เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น ยังทรงประกอบด้วยพระคุณสมบัติที่เด่นชัดอีกสามประการ อันพ้องกับพระนามของพระองค์ว่าเจริญ อันได้แก่ ชาติวุฒิ คือเจริญโดยพระชาติ หมายความว่า พระองค์ทรงอุบัติขึ้นมาเพื่อทำความเจริญก้าวหน้า เพื่อพัฒนาศาสนา ประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริง วัยวุฒิคือทรงเจริญด้วยพระชนมายุ มีพระชนมายุถึงร้อยพรรษา นับได้ว่าเป็นพระมหาเถระรัตตัญญูรู้ราตรีนาน ในศาสนายุคปัจจุบันนี้ และทรงมีคุณวุฒิ ทรงเป็นผู้เจริญโดยพระคุณถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ มีศีลาจารวัตรงดงาม ทรงประกอบตามด้วยพระคุณที่โดดเด่นประจำพระองค์ และทรงมีพระคุณส่วนที่แผ่ไปถึงบุคคลอื่น โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ทรงมีพระมหากรุณาต่อชนทุกหมู่เหล่า ทรงเป็นที่เคารพนับถือของบรรดาศิษยานุศิษย์ มีจิตประกอบด้วยพระเมตตา มีพระปรีชาสามารถฉลาดเลิศ วางพระองค์ให้เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดี สร้างวิถีไว้ให้คนดำเนินรอยตาม คือเป็นแบบอย่างที่ดี ได้บำเพ็ญพระกรณี เป็นหิตานุหิตาประโยชน์ แก่พระพุทธศาสนา คณะสงฆ์ และประชาชนเป็นอันดี โดยได้พัฒนาสถานที่ให้มีความเจริญก้าวหน้า พัฒนาบุคคลให้มีความรู้ความสามารถ และเผยแผ่หลักธรรมให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับมา และจะเจริญวิวัฒนาสถาพรไปชั่วกัลปนาวสาน พระคุณสมบัติและพระปฏิปทาจริยาวัตรของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น ดังได้พรรณนามาโดยสังเขปนี้ นับได้ว่าพระองค์เป็นมหาบัณฑิต มุ่งประกอบกิจต่างๆด้วยพระปัญญา เป็นบุคคลที่ควรบูชา ควรเข้าไปเสวนา ควรทำความเคารพนอบนอบและกราบไหว้ในทุกยุคทุกสมัยโดยแท้ แม้ในโอกาสวันนี้ คณะสงฆ์วัดบวรนิเวศวิหาร พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ได้น้อมจิตรำลึกถึงพระคุณูนุคุณาปการ จึงได้พร้อมใจกันบำเพ็ญ กุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวาย โดยสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ ได้ทรงรับการบำเพ็ญ พระราชกุศลทักษิณานุปทานอุทิศ ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ด้วยพระราชหฤทัยมั่น ในพระกตัญญูกตเวทิตาธรรม อันเป็นการบูชาคุณความดีของผู้มีพระคุณ ก็จะเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ดังพุทธนิพนธภาษิตที่ว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นอุดมมงคล ดังนี้ อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอำนาจพระราชกุศลทักษิณานุปทานกิจ อันสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงให้บำเพ็ญอุทิศถวายในครั้งนี้ จงสำเร็จเป็นบุญนฤที อำนวยวิปากสุขสมบัติพิพัฒนมงคลบุญญราศี แด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ตามสมควรแก่พระคติวิสัยในสัมปรายภพ ดังพระราชมโนปณิธานทุกประการ พระพระราชทานถวายวิสัชนา พระธรรมเทศนาในปัณฑิตกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี ยุติลงด้วยประการฉนี้ ขอถวายพระพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง